สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้ช่อง Mhee Ta Prue ก็จะพาไปย้อนวันวานกับเพื่อนๆนะครับ ในแก๊ง TARO_RIDER นั่นเอง ก็เดี๋ยวแผนที่ผมจะไปกับเพื่อนๆนะครับ คือเขายายเที่ยงเนาะ แต่สถานที่ก็ดูไว้บ้างแล้ว อ่ะงั้นก็มารอรับชมกันได้เลยนะครับ ไปกัน ในทุกการเดินทางนะครับ สิ่งสำคัญก็คืออย่างหนึ่ง น้ำมันนะครับ และไอ้อย่างหลักๆก็เลยคือตังค์เนี่ยแหละครับ ถ้าไม่มีก็เติมไม่ได้ ในถังแรกนะครับผม ก็เติมไปหนึ่งร้อยแปดสิบบาท จะมีทั้งถังที่ติดรถ แล้วก็แกลลอนน้ำมันสำรองนะครับ ผมมีสองอย่างเนาะในเมื่อน้ำมันเต็มถัง เราก็พร้อมที่จะลุยต่อนะครับ ก็ไปกันเลยครับ ไปชมกันอ๋อ อันนี้ไปเที่ยวไหนครับเนี่ย อ๋อครับผม ไปเขายายเที่ยงโคราชครับ ครับผม ครับ ทุกทริปการเดินทาง เราก็มักจะเจอเพื่อนร่วมทางต่างถิ่นนะครับ หรืออาจจะจากถิ่นเดียวกันเนาะ แต่เขาไปต่างที่ เขาก็อยากเดินทางเหมือนพวกเราแหละเนาะ ก็เดี๋ยว หลังจากตรงนี้นะครับ ผมก็จะเลี้ยวซ้ายออกบ้านหินกองนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปช่วง ถึงแก่งคอยนะครับผม ก็ในถนนเส้นนี้นะครับ เส้นสามสองสองสอง ทางก็ยังทำอยู่นะ ใครที่มาก็ขับรถระวังก็ด้วยนะครับ อ่ะแล้วแล้วผมก็ตุยจนได้ <laughs> น้ำมันหมดถังแรกที่ติดแล้วนะครับ แต่เราก็ยังมีก๊อกสองนะครับ ก็เติมแล้วก็ไปต่อกันได้ครับผมไม่ต้องห่วงว่าจะต้องเข็นเนาะ ก็หนทางอีกไม่ไกลนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปยูเทิร์นตรงแยกต่างระดับแก่งคอยนะครับ แล้วก็ไปเจอเพื่อนๆ ที่จุด นัดพบที่ปั๊มปตทนะครับผม ไปเดี๋ยวไปเจอเพื่อนๆกันครับ อันนี้ก็เป็นสัมภาระที่ผมหอบมานะครับ อีบ้าหอบฟางเลย <laughs> ของเต็มชุดครับ ก็ เน้นของให้พร้อมเนาะ จะได้แบบเที่ยวอย่างสบาย พักผ่อนอย่างสบายนะครับ อ่า สวัสดีครับ วันนี้ช่องหมีนา อ่าก็สวัสดีครับ วันนี้ช่องหมีนะตาปืนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวเขายายเที่ยงกันนะครับ น่าจะอยู่โซนเขายายเที่ยงใต้ อยู่แถวภูผาม่านหมอกโฮมสเตย์นะครับ ก็เดี๋ยว เรารอชาวแก๊งก่อนเนาะ อันนี้ก็อยู่แถว ปั๊มปตท ปิโตรเลียมที่ใหญ่ที่สุด <laughs> จอด อยู่แถวเลยแก่งคอยมานะครับ ก็เดี๋ยว เป็นไงครับ สัมภาระที่แบกมา ไม่รู้ว่าแบกมาทำไมเนี่ย เน้นเต็มไว้ก่อน อย่าขาดเหลือ ก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆมานะครับ วันนี้ก็จะมา พาน้องใหม่ พาเต็นท์น้องใหม่มากางนะครับ เค ทู Explorer นะครับ สีชมพู อ่า เสียงรถ เรื่องรถก็ไม่มีอะไรมากเนาะ มีกะลอนน้ำมัน แล้วก็ที่มีเติมเสริมอุปกรณ์เพิ่มเติมมาคือเก้าอี้ เป็นเก้าอี้สามขานะครับ แล้วก็มัดติดท้ายไปเลย กระเป๋านี่ผมก็พกลำโพง พกถุงนอนมา อ่า แล้วก็มี rare item นิดหน่อย อ่า ส่วนเรื่องยางผมก็ใช้ Pirelli Rosso Sport นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงวิ่งทางไกลสบายเนาะ จังหวะนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วครับ <laughs> ก็เรื่องรถก็ อาจจะไม่แรงแต่ก็หมั่นดูแลนะครับ ก็เดี๋ยวมารอชอแก๊งมากันเนาะ ไม่รู้จะมาถึงตอนไหน ไว้เจอกันครับ พอผมมาถึงปั๊มนี้ผมก็เจอร้านขายของอุปกรณ์ โอ้โห แม่งมีอุปกรณ์ติดมือถือทุกอย่าง ครบเซตอะครับ โอ้โห ครบเซตจริงๆ ใครขาดตกเหลือนี่ ซื้อที่นี่ได้เลยครับ ชื่อร้าน เฮ้ย ไม่มี เห็นแต่ป้าย โอเพ่นต้อนรับ <laughs> ดูดิครับ สุดยอด เป็นไงครับ ขับกันมากี่ชั่วโมงเนี่ย อะไรครับเนี่ย ใส่อีโม่งกันมาเนี่ย
เป็นโจรนะดิ
นี่ตอนแรกเราใส่มา ไม่ไหวร้อนต้องถอด
ไปเข้าเซเว่นกันไปปะ
อ้าว อ๋อ นึกว่าไม่มี นึกว่าไม่มีที่วัดไข้ อันนี้ที่ครับ ซื้ออะไรกัน
หมอว่าคนที่มาไลฟ์ทุกโพสอะไรอย่างเงี้ยนะ
ว้าว ไปรถ เดี๋ยวก็หลังจากนี้นะครับ ผมกับเพื่อนๆก็จะเดินทางมาที่เขายายเที่ยงกันนะครับผม ก็รอติดตามชมกันได้นะครับว่า ผ่านเขื่อนลำตะคองถนนมิตรภาพจะเป็นยังไงนะครับ ผมก็ยังไม่เคยไปเนาะ แล้วก็เส้นทางที่ไปนะครับ ถ้าเจอปัญหาหรือเจออุปสรรค เจออะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะมาแนะนำนะครับว่าควรไปเส้นทางไหนจะเหมาะสมที่สุดหรือว่าสะดวกที่สุดนะครับสำหรับรถทุกประเภทนะครับ เลี้ยวซ้ายออกปากช่องนะครับ ส่วนตรงไปก็ไปนครราชสีมานะครับผม อ่าแล้วก็ถึงถนนมิตรภาพจนได้นะครับผม เป็นทางที่วิ่งยาวมากๆ ปั๊มแทบไม่มีเลยที่ผมเห็นนะ <laughs> ขาไปนะครับ แต่วิวถนนตรงนี้ก็สวยดีนะครับผม จะอยู่ข้างๆเขื่อนลำตะคองเลยครับ ถ้าขามาเราจะเห็นเขื่อนอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ผมก็ยูเทิร์นกลับมาแล้วครับ ทางยูเทิร์นอย่างไกล และแล้วเราก็มาถึงทางขึ้นนะครับผมที่จะไปเขายายเที่ยง ผมมาขึ้นฝั่ง สถานีเลยโทรทัศน์ททบห้านะครับ แต่ถ้าใครอยาก ขึ้นทางสะดวกสบายนะครับ ก็แนะนำให้ไปทางฝั่งขึ้นกังหันลมเขายายเที่ยงนะครับ เป็นไงล่ะ ชันใช้ได้ เหลืออีก หนึ่งจุดหก โลครับ จะถึงภูผาเอ้ยไม่ใช่ เหลืออีก หนึ่งจุดหก โล จะถึง ภูผาม่านหมอกแล้ว โอ้ รถผมนี่ขึ้นอืดจัดเลย ให้ตายเถอะ ครับ ขอสอบถามนะครับ ภูผาม่านหมอกไปทางนี้ป่ะครับ
ไปเลยตรงไปเลยนะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
พอพอไปสุดถนนคอนกรีตในถนนถนนนี้ก็ตรงไปอีก
อ๋อ ขอบคุณครับผม
ครับตรงไปเลยแล้วก็ขับตามถนนคอนกรีตไปเรื่อยๆ
นะครับ หลังจากที่เลยแยกเมื่อกี้มานะครับ แล้วก็จะเจอด่านตรวจเนาะก่อนที่จะมาภูผาม่านหมอกนะครับ จะมีด่านตรวจก็คือทุกคนต้องฉีดวัคซีนครบสองเข็มนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าคนที่ยังไม่ได้ฉีด ก็ต้องมีผลตรวจ เอ ที เค ด้วยนะครับผมต้องตรวจณตอนนั้นเลย ก็คือซื้อมาตรวจที่หน้าด่านได้นะครับ
โอ้ยยืนมองอะ
อ่าอะไรนะครับเมื่อกี้อะไรนะครับ
ฮะ
เมื่อกี้อะไรนะครับ
หมาถึงก็งงอะมึงคิดดูดิ
บอกว่าอกไก่ต้องย่างกินอร่อย
อ๋อฟังผิดฟังผิด
หมาถึงก็งงอะหมาเหวอเลยเนี่ย เล่นเฮียอะไรวะ
<laughs> ปะ สวรรค์ละ ฝันที่เป็นจริง จอดร่มๆก่อนแล้วกัน โอ้โห มีให้เล่นเปตองเขาด้วย เดี๋ยวขยับ
อะไรนะพี่ Mhee Ta Prue ปะ
อืม
เราแชร์ก่อน เดี๋ยวเราเข้าไป เอ็ม เอช ดับเบิล พี ป่ะ
เป็นซะอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็โดนบล็อก <laughs> บล็อกอะไร ฮะ
อันนี้เปิดในไหนอ่ะ
memory card
เปาไงวะ
หมุนอะข้างบนอะบนหัว ในช่วงกลางเต็นท์ผมก็เลยไม่ได้อัดคลิปไว้นะครับ ก็จะเป็น คลิปตอนไลฟ์สดแทนเลยนะครับ อาจภาพอาจจะไม่ชัดเนาะ แต่มันเป็นบรรยากาศ feel ความรู้สึกที่แบบ นานๆทีที่จะมาได้ เที่ยวกับเพื่อนๆกับแก๊งๆนะครับ มันอาจจะแบบ ไม่ได้แบบเตรียมการเรื่องอาหารมาเนาะ ผมก็เลยแบบไปหากับเพื่อนลงไปหาร้าน แต่มีร้านอยู่ครับ วิ่งลงไปประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะครับ ก็จะมีร้านอาหารตามสั่งขายอยู่ อืม ก็ บรรยากาศในช่วงค่ำคืนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่แบบ เหน็บหนาวนะครับ แต่อาจไม่หนาวมาก แต่เรื่องลมนี่ขอบอกเลย ลมพัดแรงจริงครับ เย็นเยือกเลย <laughs> แล้วก็ในส่วนเรื่องอาหารนะครับ ที่ภูผาม่านหมอก อันนี้จะเป็น ที่พักของหรือเจ้าของเป็นอิสลามนะครับผม แนะนำให้เอามาแต่ไกลนะครับ ไม่ ให้แอบเอาหมูเข้ามาในที่กางเต็นท์ตรงนี้นะครับ เขาห้ามครับผม คืนนี้ก็ยาวๆนะครับผม ผมกับเพื่อนๆก็นอนดึกกันใช้ได้แหละ ก็เดี๋ยวมีวิวตอนเช้าจะลงให้ดูนะครับ ในคลิปนะครับ บรรยากาศยามเช้านี่ ดีมากๆเลยครับผม หมอกหนาเต็มเลย แต่พอช่วงสายแดดมาหมอกก็เริ่มหายนะครับ ก็จะเห็นเป็นวิวภูเขาแทน แล้วก็เขื่อนลำตะคอง ครับผม ในส่วนเรื่องวิวก็ ประมาณนี้นะครับ ลมแรงเลย นี่เป็น ที่เรากางไว้เนาะสำหรับ ทานอาหารกลางคืน กางเท้ากับกางไฟชีนะครับ ก็ดู พอดีลมแรงมากนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะ บรรยายให้ฟังแทนแล้วกันครับ ก็ในส่วนตรงนี้นะครับ ผมจะเลือก ริมขวาสุดของภูผาม่านหมอกนะครับ ในโซนอื่นๆก็จะมีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำให้เหมือนกัน มีครบทุกอย่างเลยครับผม อ่าเนี่ยครับ อันนี้ห้องน้ำจะแยกชายหญิงให้นะครับ แล้วก็จะมีโซนกลางเต็นท์ตรงอื่นอีกนะ แต่ตรงผมอะมันเป็นโซนว่าง ไม่มีต้นไม้ ผมกะว่าแบบ ดูดาวตอนกลางคืนนะครับ แต่ข้อเสียตรงที่ผมก็คือ ลมมันจะแรงมาก ไม่มีที่กำบังลม ถ้าใครชอบลมเบาๆก็ ไปกางแถวโซนฝั่งซ้ายหรือตรงกลางของภูผาม่านหมอกนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับ เป็นโซนที่เจ้าของจะมีของให้ยืม ถ้วยชาม กระติกน้ำแข็งอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าใครจะซื้อถ่านหรือซื้ออะไรก็ลองติดต่อสอบถามได้นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับทริปนี้ ภูผาม่านหมอกที่เขายายเที่ยงนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปต่อกังหันลมเขายายเที่ยงนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้มาชมจริงๆนะครับ อาจจะลงไม่หมดเนาะ อยากให้ทุกคนได้มาชมประสบการณ์จริงๆว่าสถานที่แห่งนี้มันสวยงามหรือว่ามีบรรยากาศดีๆแค่ไหนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องพี่ Mhee Ta Prue ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปไปเที่ยวตามที่ต่างๆผมจะลงใหม่นะครับใน อี พี ต่อไป
มันอ่านแล้วเหรอ
อ่ะเลย
ขอคอมเมนต์หน่อยครับ
อยู่มาเจ็ดปีอ่ะ พอสักทีได้แล้ว
งานดี
ขอคอมเมนต์หน่อยครับ
งานดี งานดีมาก
งานโคตรดีเฮีย
ไหนนี่
งานโคตรดี เฮ้ย
อืม
What the fuck?